สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้แอดจะมาสอนวิธีการเปิดกระเป๋านะคะ FaucetPay นะคะ ก็เป็นแอปสำหรับ ไว้เก็บ Crypto เหรียญต่างๆนะคะ ในเกมบางเกมบางแอปที่แอดจะ พาเก็บเหรียญฟรีนะคะ แต่เราต้องมีกระเป๋าก่อนนะคะ ก็เลยจะพามาสอนวิธีการเปิดกระเป๋านะคะ ซึ่งแอดก็เพิ่งเปิดครั้งแรกนะ เรามาดูกันค่ะว่า มี วิธีการทำยังไงบ้างนะคะ คุณสามารถโหลดแอปนี้นะคะ ผ่าน Play Store ได้เลยนะ ชื่อว่า FaucetPay นะคะจำโลโก้เนาะ โหลดมาแล้วนะคะ เข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไป FaucetPay Easy Fast and Free โอเค อันนี้เป็นเงื่อนไข Thank you for downloading กด please don't show again นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ โอเคนะคะ เมื่อกี้ที่คุณเข้ามานะ เรามากดตรงนี้นะคะ กดรูปคนนะคะ จากนั้น กดที่ Sign Up ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ แอดพี่ทอน Sign Up ค่ะ ใส่ชื่อนะคะ โอเค ชัวร์เมื่อกี้เป็นคุกกี้นะคะ เรากดชัวร์ได้เลยนะ สิ่งที่ต้องกรอกนะคะก็คือ ชื่อนะคะ username นะ เป็นชื่อบัญชีนะคะ อีเมล address นะคะ ใส่อีเมล2ครั้งนะคะ ซึ่งเป็นอีเมลเดิมนะ password นะคะ แล้วก็ password อีกครั้งหนึ่งกด accept นะคะ แล้วก็ I'm not a robot นะ แล้วก็ใส่ โอเค เลือก รูปอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นกด sign up นะคะ บันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้ โอเค อันนี้คือได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าให้ไปดูที่อีเมล address นะคะ เพื่อทำการยืนยันนะคะ โอเค มาแล้ว เมื่อเราได้อีเมลแล้วนะคะ เรากดลิงก์นะคะ ลิงก์ตรงนี้นะคะ ที่ทางระบบให้มาเพื่อยืนยันนะคะ กดเข้าไปได้เลย ปกติต้องสมัครผ่าน อีเมล เอ้ย ผ่าน เว็บ เอ้ย เว็บ ขอโทษค่ะ ผ่านเว็บนะคะ ซึ่ง แอดว่าก็ หลายท่านไม่มีคอมเนาะ ก็เลยลองทำในมือถือให้ดู โอเค ใส่ username password ให้เรียบร้อย โอเค กด sign in โอเค จากนั้น โอเค อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยนะคะ เขาบอกว่าเป็น 2FA เนี่ย ก็คือให้เช็คอีเมลนะคะ มันจะมีโค้ดส่งมาให้ทางอีเมลนะคะ เราก็ไปดูอีเมลเรา เดี๋ยวนะ แอดปิดก่อน แอดไปดูอีเมลแอดก่อน โอ๊ย โอเค โค้ดมาแล้วนะคะ Copy ไปได้เลย แล้วเมื่อกี้อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ย โอเค จากนั้น let me in โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ Reward point I like อะไร มันจะเป็นเวอร์ชั่น PC นะคะ ก็คือระบบมันจะลิงก์ให้ไปที่ PC เลย แต่ว่าโอเค เขาก็จะมีหลายๆอันเนาะ Link address โอเค ต่างๆ วิธีการเปิดกระเป๋านะคะ คือตรงนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรามีของเงินอะไรบ้างนะคะ ที่เป็น Crypto ที่แอปนี้เขารองรับนะคะ เวลาเราจะเปิดกระเป๋าใช้นะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ แอดคิดก่อน โอเค ลิงก์ อ๋อ เข้าใจแล้ว ให้เรากดนะคะ ถ้าสมมุติว่า เนี่ยค่ะ กดไปที่ Deposit นะ แต่เราไม่ได้ฝากเงินเรานะ หมายถึงว่า เนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องใช้ ลิงก์ โอเค เห็นไหมคะ เขาบอกว่าตรงนี้ที่เป็นโค้ดเยอะๆ ยาวๆอะค่ะ ตอนเนี้ย เนี่ยเขาบอกเนี่ย ตอนนี้ให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ เขากำลัง generate ให้อยู่นะคะ ซึ่งระบบจะ generate ให้ทุกสกุลเลย อันเนี้ยเห็นไหม อันนี้ Doge อันนี้ LTC นะคะ อันเนี้ยง่ายนิดเดียว ง่ายเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย Overview โอเค เราได้แล้วนะคะ เปิดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว แอดจะ ไปสอนวิธีการเล่นเกม นะคะ จากแอป มือถือง่ายๆเนาะเพื่อที่จะมารับเงินในกระเป๋า รับเงินใส่กระเป๋านี้นะคะ โอเค เห็นไหมคะ มาแล้ว เมื่อกี้เห็นไหมมันเป็นแค่อันนี้เฉยๆ ตอนนี้โค้ดเรามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจะใช้เรามาเอาโค้ดตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ แต่ละอันมันแต่ละสกุลเงินก็จะมีโค้ดของใครของมันนะคะ ไม่สับสนนะ ของใครของมันนะ โอเค ค่ะ วันนี้สำหรับแอปวิธีสำหรับวิธีการเปิดกระเป๋าของแอป FaucetPay นะคะ ก็ง่ายๆสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะสอนวิธีการเล่นเกม มันก็มาถึงเล่นเกมหรอกก็คือเปิดใช้แอปนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะเอาเงิน dogecoin นะคะ มาเก็บในกระเป๋าแอปนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ